ส้มแก่ง สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับพวกเราสองคนครับวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับผม
วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันนะคะ
ใช่ครับผมเราจะไปตั้งแคมป์ที่ภูอิงธารแคมป์นะครับผมสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับทุกคน
แคมป์ รอบนี้เราไม่ได้ไปเป็นวิวภูเขาแล้วนะคะ รอบนี้เราจะไปริมน้ำ
เออ ใช่ครับผมไปกลางริมน้ำครับไปเล่นน้ำซะหน่อยครับวันนี้คลายร้อนคลายร้อนครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับว่าว่าจะสวยขนาดไหนนะเรายังไม่เคยไปนะทุกคน ไปครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศครับผม ตอนนี้เราถึงอำเภอสวนผึ้งแล้วนะทุกคน ก็อีกประมาณ ยี่สิบหกกิโลครับผม ก็จะถึงที่แคมป์ของเราครับผมภูอิงธารแคมป์นะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ชมบรรยากาศครับผมสองข้างทาง ภูทาราสวนผึ้ง ของเราไปภูอิงธารครับ ภูอิงธารแคมป์
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ภูอิงธารแคมป์มีสองที่นะครับผมมีทั้งภูอิงธารแคมป์แล้วก็ภูอิงธารรีสอร์ทนะครับผมต้องไปให้ถูกนะครับผม <laughs> เพราะมันมีสองที่ครับผม ไป บรรยากาศดีครับผมวันนี้ เข้าสู่เส้นทางธรรมชาติครับ เราเคยมาแล้วนะครับรอบรอบหนึ่งครับผมที่แคมปิ้งฮิลนะครับผมแอนคาเฟ่นะ รอบนี้จะเป็นรอบที่สองของพวกเราครับ สำหรับสวนผึ้งราชบุรีนะครับผม บรรยากาศดีครับ นี่ผมชอบเส้นทางแบบนี้แหละครับผมธรรมชาติดี
รอบนี้เราเลือกมา ริมน้ำ
อืม รอบนั้นเป็นภูเขานะครับผม
ใช่ รอบที่แล้วไป Camping Hill and Cafe เป็นวิวภูเขา สวยมากวิวสวยมาก
อืม
เหมือน เหมือนอยู่ น่านอะ
อืม
วิวคล้ายๆอยู่น่านเลยเหมือนสปันอะเขาบอกว่าเป็นสปันลาดลี
สปันสปัน สำหรับใครที่ยังไม่ชมนะครับผมผมลงไว้ใน YouTube นะครับผมกดเข้าไปดูได้นะคลิปเก่าๆนะเลื่อนดูนะครับผมนี่โฆษณา
เรามีเรามีคลิปเราเราทำคลิปอยู่นะคะของแคมปิ้งฮิลแอนด์คาเฟ่นะคะ
เออ ลงไว้อยู่ครับผม
ใช่ เข้าไปดูได้เลยนะคะ YouTube กุ้งสตอรี่การเดินทางนะคะ
เออ
ดูแล้วกดกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เออ กด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม มือใหม่มือใหม่ <laughs> หุบเขาส้มแก่งแมว วิวเป็นไงครับทุกคน วิวอย่างสวยอะครับทุกคน สวนผึ้งมีอะไรน่าค้นหาเยอะแยะมากมายนะทุกคน
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทราชบุรี หกศูนย์ศูนย์
น้ำตกเก้าชั้น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทราช
ทำไมฟ้ามันเป็นคลึ้มคลึ้ม ฝน อย่าเพิ่งตกนะ ขอให้กางเต็นท์ก่อนนะคะ ค่อยตกนะ บรรยากาศ ตกแน่คืนนี้ ไม่รอดแน่เรา
นู่นนะขาวๆเลยนะ
ให้เลือกเป็นผู้ประสบภัย
เราจะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าครับ
หรือ คลึ้มมาแล้วนะคะเมฆ
เนี่ยเหมือนฝนมันตกครับ
ใช่ฝนตกหรือเปล่าเนี่ยข้างในเนี่ย น่าจะฝน
ให้ชมบรรยากาศไปชิวๆครับผม
บรรยากาศดีมาก
เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับสวนผึ้งนะ
เส้นทางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยวิวภูเขา
มีที่แคมป์รีสอร์ทเยอะแยะมากมายครับผมอำเภอนี้ขึ้นชื่อนะครับผม ขึ้นชื่อในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมราชบุรีนี่ อีกเก้ากิโลครับผม เดินทางกันต่อ
ตอนนี้เอ่ออีกประมาณห้าโลเราก็จะถึงที่พักแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ฝนฝนเริ่มปล่อยมาแล้วค่ะ ฝนเริ่มปล่อยมาแล้ว
พูดยังไม่ขาดคำครับผม ได้เป็นผู้ประสบภัยแน่เรา
ฝนเริ่มปล่อยมาแล้ว แต่เรายังไม่ถึงที่พัก เราจะไม่รู้ว่าไปถึงที่พักฝนมันจะตกแรงหรือเปล่า ถ้าตกแรงมันก็น่าจะยังกางเต็นท์ไม่ได้
เออ
แต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ อีกประมาณห้ากิโลเราก็จะถึงที่พักแล้ว
ไปกันต่อ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ ของแท้นะคะตอนนี้
ตกแรงแล้วครับผม
<laughs> ตกหนักแล้วค่ะตอนนี้ของแท้นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะสามารถกางเต็นท์ริมน้ำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าฝนมันตกหนักมันก็น่าจะกางไม่ได้เนาะกลัวว่ามันจะมีน้ำป่ามา ต้องรอดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้มันเริ่มตกหนักแล้ว
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของลานก่อนครับผมว่ามันกางได้ไหมถ้ากางไม่ได้เนี่ยก็ไม่กางครับผมไม่เสี่ยงครับเพราะว่าเดี๋ยวตื่นขึ้นมาลอยไปกับน้ำนี่ไม่ไหวครับผม
แต่ว่าเรามีแผนสองเราเตรียมอุปกรณ์ที่นอนในรถมาด้วยเราลองดูอีกทีนึงถ้าสมมติกางไม่ได้เราก็น่าจะนอนในรถเอา
เออ น่าจะได้ camp car ครับผมไม่แน่ไม่น่าจะได้แคมป์แคมปิ้งครับผม
ใช่ เลยแค่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะตกแรงมากตอนแรกนึกว่าจะไปปล่อย <laughs> ที่ไหนได้มันตกแรงมาก
เดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าจะกางเต็นท์ได้ไหมนะครับผม
กระต่อ
ถึงแล้วครับผมตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วครับผมภูอิงธารแคมป์สวนผึ้งนะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยฝนตกยังไม่หยุดนะครับผมดูทางดิทางหินลูกรังนะครับผม
ทางเข้าสุดติ่งอันนี้เหรอ
อืมเฮ้ยคนก็เยอะอยู่ด้วยนี่ไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ
มันบอกว่าร้านค้าโอ้ย
ในละร้านค้า ลงไปอีกบ่วะ
มันต้องจอดตรงนี้หรือเปล่า
นี่กระตอบหน่อยนะ หน่อยไม่ไทย
ตอนนี้มาถึงแล้ว อันตอนนี้รออะไรอยู่คะ
รอพี่ๆเขาเก็บเต็นท์ก่อนครับ ตอนนี้เขาเก็บเต็นท์ไม่ได้ครับผม ฝนตกครับ เราก็ต้องรอต่อไปครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะกางได้ไหมเหมือนกัน ฝนตกตอนนี้
ตอนนี้ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้
มาถูกวันเหลือเกิน ไม่ได้ดูกรมอุตุอุตุอะไรเลย <laughs> ไป เดี๋ยวรอเขาก่อนครับ
ฝนหยุดแล้วนะคะ ฝนหยุดแล้ว แล้วตอนนี้คนก่อนหน้าเขาก็เก็บของไปแล้ว เราก็จะขนของลงมา เพื่อที่จะกางเต็นท์ของเราต่อ แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกลงอีกหรือเปล่า
มาตั้งแต่เที่ยง มาแต่เที่ยงกลางไม่ได้ครับฝนตก
เราเป็นผู้หญิงบอบบาง เรามีหน้าที่ถือกล้องอย่างเดียวนะคะ หน้าที่กางเต็นท์ก็ให้ผู้ชาย ผู้ชายเป็นคนทำ ตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างข้างใน นี่บ้านเสร็จแล้วค่ะ นี่ นี่ก็บักในเต็นท์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าเต็นท์นั่นก็จะเป็นลำธาร ตอนนี้น้ำขุ่นนะคะ เพราะว่าฝนฝนตกติดต่อกันนาน น้ำก็จะสีขุ่น แต่เมื่อเช้าที่มาถึงสีใสนะคะ แต่ตอนนี้น้ำ ฝนตก ฝนตกตั้งแต่เช้า ก็เลยทำให้สีน้ำขุ่น
ดูเซ็ตเต็นท์แป๊บหนึ่งครับผม เต็นท์ยังไม่ตึงเท่าไหร่ ถ่ายน้ำป่าให้ท่านผู้ชมดูยัง
ถ่ายแล้วบอกแล้วบอกว่าฝนติดตกติดต่อกัน
นี่ น้ำป่ามาแล้วครับ
ตั้งแต่เช้า อันนี้เป็นน้ำป่านะคะ แต่ว่าไม่รุนแรง <coughs>
หน้าเต็นท์เราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เพิ่มเสามาอีกสองเสา ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับ ลมจะได้เข้าๆหน่อยครับ ที่ปลายฟ้าก็กำลังจัดเก็บของครับ
กำลังเตรียมอาหารเย็น
กำลังเตรียมอาหารเย็นครับผม
ใช่แล้ว
มีกุ้งจะทำอะไรกินนี่
กุ้ง จะทำเมี่ยงซีฟู้ด
อ๋อ
หรือที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำค่ะ
<laughs> ขาดไม่ได้ส้มตำครับ
ใช่ค่ะ เราไปที่ไหนเราก็พกไปทุกที่ค่ะ
เรามันเป็นลูกอีสานอยู่แล้วครับ
ใช่แล้ว
ลูกอีสาน <laughs> เพื่อนๆพี่ๆก็เยอะนะครับผม ตรงกับวันหยุดยาวก็แบบนี้แหละครับผม เต็มลานครับ ตอนนี้พี่ปลายฟ้ากำลังลวกครับ กำลังลวกกุ้งลวกหมู
ใช่ลวกปลาหมึก
ทำเมี่ยง
ใช่ เมี่ยงซีฟู้ด
เมี่ยงซีฟู้ดนะครับ ไหนลองเปิดดิ นี่มีอะไรบ้าง
เย็นนี้เราก็จะมีสเต็ก
เออมีสเต็ก
นี้ นี้ขาดไม่ได้
นี่ แล้วก็มีนี่ครับ ฟังเสียงก่อนครับ นี่เสียงที่คุ้นเคย
นี่
ชื่นใจครับผม กับบรรยากาศแบบนี้ครับ อาหารเย็นเราเสร็จเรียบร้อยครับผม เมี่ยงอาหารทะเล มีทั้งหมู มีทั้งส้มตำ
ใช่แล้วค่ะตำกุ้งสด สดสด
อืม
อันนี้กับกับแกล้ม
ตำซุ่มสด นี่กับแกล้มครับผม
ต้ม
บรรยากาศกำลังดีครับ ฝนกำลังตก
ฝนกำลังตกปล่อย
ฝนกำลังตกปรอยๆครับผม มาครับกินข้าว
ๆยังไม่กินข้าวเที่ยงกันเลย
ขนมจีนใส่ด้วย น้ำจิ้ม
อืม
คำพุนๆ
อร่อย ค่ะปะ
ต้องแซ่บอย่าง
อร่อย
อืม อืม
แซ่บ
อืม
โอเค
อืม
แซ่บ อืมแซ่บๆเลย
อืม สวัสดีเช้าวันที่สองของการเดินทาง เช้านี้ทำอะไรกินครับ
ข้าวต้มหมู
ข้าวต้มหมูใส่ไข่ครับผม
เมนูดีเมนูเดิม
เป็นไงเมื่อคืนอากาศดีไหม
อากาศดีเย็นสบายไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเมื่อคืนเย็นเย็น
เออ อากาศเย็นตลอดครับผม
ใช่ นึกว่าจะร้อน
ลำธารเริ่มกลับมาใสอีกแล้วครับหลังจากเมื่อวานนี้ฝนตก ขุ่นไปนิดนึงครับเหมือนน้ำป่าครับผม เช้ามาน้ำใสแล้วครับ เดี๋ยวสายๆลงไปเล่นน้ำแช่น้ำก่อนก่อนกลับบ้าน พี่ข้างๆเราก็เก็บเต็นท์เก็บอุปกรณ์แล้วครับผม
ไม่หน่อยไม่ตื่นเมืองแต่แบบว่า
มาครับ อาหารเช้าร้อนๆ ข้าวต้มอ่อนๆ
ข้าวต้มกับไข่ต้ม
ข้าวต้มกับไข่ต้มครับ
เมนูเดิม
อีกหน่อยค่อยเก็บเต็นท์ครับผม เพื่อนๆพี่ๆข้างๆเราก็เริ่มเริ่มทยอยเก็บทาร์ปเก็บเต็นท์แล้วครับ ไบเกอร์มอไซค์ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลงเล่นน้ำก่อนค่อยกลับ เมื่อวานเล่นไม่ได้ครับ วันนี้ขอหน่อยครับก่อนกลับ ลงแช่น้ำเย็นๆก่อนก่อนกลับบ้านครับ
เย็นเย็นเย็นอ้าย
น้ำใสครับ
ไหลแรงมาก
ใกล้ชิดติดลำธาร
น้ำแรงมาก เอาคือ น้ำแรง ตรงนี้มันบ่ค่อยถึง เย็น
น้ำเย็น
เย็นสบาย
เพื่อนบ้านเราก็เก็บเต็นท์หมดแล้วครับผม
เราจะกลับกันแล้วค่ะ ฝนเริ่มจะมาแล้วค่ะ
Go to กรุงเทพครับ ฝนมืดมาแล้วครับ ผู้คนผ่านไปครับเหลือไว้แค่ความทรงจำครับ ภูอิงธารแคมป์ เก็บของเรียบร้อยครับ เตรียมตัวกลับบ้าน ฝนมาแล้วครับ นี่ปกแปกปกแปกแล้วนี่
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีหลายห้อง แยกชายหญิง ผู้ชายอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ผู้หญิง อยู่ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นบริเวณที่กลาง อันนี้ก็คือห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องเดินไกล ข้างบนก็เป็นที่จอดรถ ข้างบนก็กางเต็นท์ได้เหมือนกัน ไปตอนนี้ฝนเริ่มตกลงเม็ดแล้วค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดอะ
ตอนมาตกไงตอนกลับจะตกแล้ว
เออตกตอนมาก็ตกเหมือนกันค่ะ
ไอ มาเที่ยวยังไงให้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเดิม
ฝน ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ ฝนฝนตกทั้งตอนมาตอนกลับ เออไปเลยไปเลย
มาแล้ว อ๋อ เก็บของครับ
ตอนนี้เรากำลังกลับกันแล้วนะคะ เป็นไงคะเมื่อคืนเป็นผู้ประสบภัยไหม
เมื่อคืนไม่มีฝนครับดีที่ไม่มีฝนนะครับผม ถือว่าอากาศดีครับเย็นนะครับผม เย็นอากาศดีเหมือนหน้าหนาวนะครับผม
ใช่ค่ะไม่ได้
ก็อยู่ในหุบเขาเนาะ
ไม่ได้เปิดพัดลมเลยเมื่อคืนเพราะว่าบรรยากาศเย็นมากเลยเย็นทั้งคืนจนถึงเช้าใช่
เออ พัดลมไม่ได้ใช้เลยครับผม อากาศดีครับผมเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวมาใหม่ครับแล้วก็เจ้าของร้านก็บริการดีนะแกเดินตลอดครับผม
service service
<laughs> service ตลอดครับผม
service ลูกค้าดีมากช่วย
เออ ทักทายพูดคุยตล่อดเวลาครับผม
ใช ใช่
ถือว่าโอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผม
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์
อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานี่ยังไงล่ะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ไฮเวย์หกพันเจ็ด
บ๊ายบายครับผม
ขับต่อไปอีก สิบเอ็ด กิโลเมตร